มีคนถามมานะคะว่ารองพื้นกิฟฟารีนมีกี่รุ่นรุ่นไหนขายดีนะคะอิ๋วจะบอกเลยว่านี่เลยค่ะ รองพื้นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ นั่นก็คือรองพื้น เอ็ม เอฟ ซี ฝาดำรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะที่ขายดีเพราะเขาเนี่ยให้ความเป็นธรรมชาติของผิวมากๆ แล้วก็สามารถปกปิดผิวได้ในระดับที่เรียกว่าโอ้โหฝ้ายังปิดได้เลยนะแล้วก็คุมมันด้วย
ทั้งหมด สี่ สีให้เลือกนะคะ นี่เลยนะคะ เบอร์ เอ็ม เอฟ ซี ศูนย์สาม ผิวขาวชมพู ศูนย์สี่ ผิวขาวเหลืองนะคะ ศูนย์ห้า ผิวสองสีค่ะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์หก นะคะ ผิวสีแทนหรือผิวเข้มนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเลือกสียังไง สีผิวของอิ๋วนะคะ เป็นผิวสองสีนะคะ อิ๋วจะเลือกเบอร์ เอ็ม เอฟ ซี ศูนย์ห้า ค่ะ บีบรองพื้นลงไปเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เกลี่ยรองพื้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของนะคะ เพิ่มความฉ่ำความเนียนให้กับผิวนะคะ เป็นรองพื้นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าทาเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่าผิวสุขภาพดี นี่ค่ะเนียนมากเลย อันนี้คือเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ เทียบกับด้านที่ไม่ได้ลงนะคะ เห็นไหมคะว่าผิวเนียนฉ่ำขึ้นทันทีเลยนะคะ กันน้ำกันเหงื่อติดทนยาวนานตลอดวันนะคะ เป็นรองพื้นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นจากกิฟฟารีนเลยค่ะ ใครอยากได้นะคะ กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยค่ะ